สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนนะครับนักลงทุน ราคาทองคำภาพรวมหน้า buy เป็นต่อชัดเจนมากๆเลยครับและในช่วงเช้านี้รวมไปจนถึงช่วงบ่ายราคาทองคำจะยังคงเป็นหน้า buy ต่อไปเรื่อยๆและก็จะมีโอกาสขึ้นทำ high ใหม่ต่อไปเรื่อยๆตราบใดก็ตามที่ราคาทองคำไม่สามารถลงมาจนทะลุโซนน้ำเงินที่มีความกว้างเพียงแค่สองร้อยจุดตรงนี้ แค่สองร้อยจุดเองนะถ้าคุณไม่สามารถลงจนทะลุ สองพันสิบสองจุดห้าสี่ ได้การปรับฐานของทองคำอาจจะไม่ได้เกิดครับพอมันไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเกิดการปรับฐานปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าโอกาสในการขึ้นเนี่ยมันจะมีสูงมากและเป้าในการขึ้นวันนี้นี่ไม่น่าจะใช่เรื่องยากสำหรับการทำไฮใหม่ของราคาทองคำดังนั้นคนไหนก็ตามที่มี position หน้า buy กันอยู่เหมือนผมกับพี่ๆในห้องซิกเราก็เทรดหน้า buy กันอยู่เหมือนกันครับ เราจะต้องมารอลุ้นว่าทองยังไงก็ได้ครับคุณอาจจะเกิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะแต่ห้ามลงหลุด สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบสองจุดห้า โดยเด็ดขาดไม่งั้นกำลัง buy มันจะเสียถ้ากำลัง buy ไม่เสีย ไปหาอะไรทำรอเลยครับไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวมันไป high ใหม่อยู่แล้วครับนักลงทุนเขาเรียกว่าเป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนของฝั่งขา buy เขาจะมีการบีบตัวเองเนี่ยให้ขยับปรับตัวขึ้นไปทำ high เรื่อยๆนี่นี่นี่เริ่มมาแล้วเนี่ยคุณเนี่ยแท่งเทียนสีแดงไม่เป็นไรดีครับ เราไม่ได้สนใจแท่งเทียนสีแดงอยู่แล้วเราสนใจแค่ว่าคุณจะร่วงจนหลุด สองพันสิบสองจุดห้าสี่ ไหมถ้าไม่หลุดก็รอรันกำไรต่อไปครับไม่ใช่เรื่องยาก อันนี้สำหรับคนที่มีกำไรนะคุณครับพี่ติด buy ค่ะอยู่บริเวณด้านบนอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกัน คนที่ติด buy อยู่ สองพันสิบแปด เอาแบบแย่ๆเลยนะครับเผลอกดผิดไปกด buy ที่ปลายดอยเลยก็ต้องภาวนาครับว่า สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบสี่ ตรงนี้จะไม่หลุดนะถ้าไม่หลุดยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นไปทำ high ใหม่อยู่แล้วมันก็จะพาออเดอร์ที่นักทุนติดอยู่ยอดดอยตรงนี้เนี่ยได้กำไรไปด้วยก็ขอให้ขา buy เฝ้าระวังครับ แล้ววันนี้มันมีสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังกับขา buy ไหมคุณครับ สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเลยครับตัวเลขเศรษฐกิจจะมาประมาณช่วงสี่ทุ่มเป็นตัวเลขดัชนีผู้บริโภค เป็นดัชนีที่เกี่ยวกับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคแล้วแนวโน้มเป็นไงครับแนวโน้มคาดการณ์ว่าจะหนุนให้ทองขึ้นเล็กน้อย แต่อย่างที่เรารู้กันดีครับทุกท่านวันนี้จะมีคณะกรรมการเฟดออกมาพูดหลายท่านเลยนะคุณกูชบี้คุณวอลเลอร์คุณโบแมน บุคคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ล้วนพูดจานี่เป็นลบกับราคาทองคำทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ถ้าเกิดว่าพูดจาเป็นลบกับราคาทองคำเราก็ต้องมาทำการวางแผนว่าราคาทองคำถ้าเกิดว่าคุณจะลงอย่างไรก็ได้ในวันนี้ขอละสองชุดแนวรับตรงนี้อย่าหลุดนะ สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบสอง สองพันห้า กับ สองพันสองจุดแปดเก้า ห้ามหลุดเด็ดขาดสองแนวรับตรงนี้แล้วทองคำ จะสะท้อน ความแข็งแกร่งของการเป็นหน้า buy ออกมาให้นักลงทุนได้เห็นเองครับ แค่นี้เลยครับสำหรับขา buy ถ้าขา buy เข้าใจตรงกันนะครับ รบกวนขอเลขหนึ่งแล้วก็ฝากนักลงทุนด้วยครับช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ในช่วงเช้านี้ด้วยนะเพราะว่าการกดไลค์นั้นจะทำให้นักลงทุนมีโชคการกดแชร์จะทำให้นักลงทุนมีชัยกดทั้งไลค์กดทั้งแชร์มีทั้งโชคมีทั้งชัยเลยครับนี่เป็นยังไง <laughs> นะครับอวยพรหน่อย ทีนี้มาดูขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณคะตอนนี้เนี่ยหน้า sell มันมีปัญหาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคนที่ติด sell ลึกๆเลยเนี่ยนะครับยังมีปัญหาทุกคน แต่ถ้าเกิดว่ายังพอถือลุ้นได้ยังพอสู้ได้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีไม้ sell ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าสาม ลงไปเลย โอ้โหคุณแสดงว่าทองนี่มันมีโอกาสที่จะทุบลงมาขนาดนั้นเลยเหรอคะ อันนี้เราพูดถึงกรณีแบบว่าเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่เจอข่าวที่มีนัยยะสำคัญจริงๆ ทองสามารถไหลลงมาได้ลึกนะครับหลุด สองพัน อีกรอบหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะ เพราะว่ามันเป็นกรอบการเหวี่ยงตัวของทองคำหน้าบายครับมันสามารถลงลึกได้ขนาดนั้นเลยดังนั้นผมถึงบอกว่า บนคนที่ติด sell ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสาม ขึ้นมาเนี่ยคำว่าติด sell ขึ้นมาหมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนนี้ที่นักลงทุนกำลังพิมพ์กันว่าพี่ติด sell สองพัน นะพี่ติด sell สองพันสิบ นะพี่ติด sell อยู่ประมาณ สองพันสิบห้า นะ จะตรงไหนก็ได้ครับขอแค่ราคาสูงกว่า หนึ่งเก้าเก้าสามจุดเก้าสาม ขึ้นมา นักลงทุนยังสามารถรอได้อันนี้คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง ส่วนเงื่อนไขข้อที่สองที่เริ่มจะรอไม่ได้คืออะไรครับคือการที่ราคาทองคำขึ้นแล้วนักลงทุนครับแล้วก็กลับขึ้นไปสูงกว่า สองพันยี่สิบสองจุดสองสาม คือทะลุบริเวณตัวเลขด้านบนสุดไปเลย ถ้าทะลุขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บคนที่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นักลงทุนต้องเริ่มพิจารณาแล้วนะว่าเราจะรีบหาทางแก้ไขยังไงดีหรือเราจะแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนบางคนถามว่าแล้วจะแก้ยังไงคุณครับโอ้ถ้าเรื่องการแก้อาจจะต้องถามกับเพจอื่นๆหรือว่าสายเทคนิคคนอื่นนะครับเพราะอย่างที่นักลงทุนทราบกันดีผมเองเป็นคนที่ไม่เคยแก้ไม้นะฮะแต่ให้กับนักลงทุนได้แค่พวกจุดราคาพวกนี้ดังนั้นขอให้พิจารณาด้วย คุณครับแต่พี่ติด sell แค่ สองพัน ต้นๆเองนะ ทุกทุกจุดเหมือนกันหมด เวลาทองทะลุตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวในช่วงบ่ายนี้ผมจะให้แนวต้านที่มันใหญ่กว่าบริเวณ สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้นักลงทุนได้เตรียมความพร้อมเผื่อไว้ว่าถ้าสมมตินักลงทุนติด sell ที่สูงกว่า สองพัน ขึ้นมาเลยซึ่งจริงๆแล้วราคามันไม่ได้ไกลกันเลยนะ แต่ทองคำมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ถ้ามันพุ่งทะลุขึ้นไปผมจะให้จุดในการแก้กับนักลงทุนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวให้นักลงทุนลองพิจารณานะว่าถ้าเราจะต้องสู้กับราคาทองคำจริงๆโดนลากขึ้นไปไกลขนาดนั้นเราจะบาดเจ็บแค่ไหนและเราจะสู้ไหวหรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวต้องคุยกันครับ ดังนั้น เอาเฉพาะในช่วงเช้านี้ มีพี่นักทุนถามมาว่าทองคำจะไม่ย่อบ้างเลยเหรอคะคุณมันจะย่อหรือเปล่าคะ ขา sell ขอลุ้นแค่สองร้อยจุดตรงนี้ก็พอครับแท่งเทียนสีแดงแท่งนี้เนี่ยทำตัวลงมาดีแล้วนะแต่นักทุนสังเกตได้เลยครับเวลาลงมาชนปุ๊บเนี่ยมันออกอาการคำว่าออกอาการคือแตะปุ๊บเด้งปั๊บ คือถ้าแท่งเทียนต่อไปทองไม่สามารถปิดตัวต่ำกว่า สองพันสิบสองจุดห้าสี่ ได้ นักทุนก็อาจจะต้องพิจารณานะครับในการ ในจะจะจะแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าพี่ๆเทรดสั้นอยู่นะ แต่ถ้านักทุนเกิดได้ไม้ sell ตรงปลายยอดมาเลยเนี่ยบางคนไป sell มานะครับ สองพันสิบแปด แล้วถ้าถามว่าเราจะถือยาวได้ไหม ก็ต้องรอดูว่าทองจะหลุดตรงนี้ได้หรือเปล่า ถ้าทองหลุดตรงนี้ภายในชั่วโมงสองชั่วโมงถัดจากนี้ แปลว่ายังสามารถถือลุ้นต่อได้ โอกาสในการไหลลงมาที่บริเวณ low ตรงนี้เนี่ยยังมีความเป็นไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดการที่ sell แล้วตอนนี้ก็กำไรกันอยู่แล้วนะครับ แต่ทองก็ไม่สามารถจะผ่านตรงนี้ได้สักที พยายามเทรดสั้นครับ แบ่งเก็บทำกำไรเชื่อผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันดีดใส่นักลงทุนเลยครับ ประมาณนี้ฮะ อันนี้คือคือการสรุปทองคำประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกัน ผมรบกวนขอเลข สอง คนละ หนึ่ง ตัวสำหรับฝั่งขา sell ครับ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับนักลงทุนอีกนิดนึงครับทุกท่านมา ขอแค่ประมาณ สี่สิบ ท่านก็พอแล้วให้มันได้ครบ สามร้อย นะครับ ขอบคุณครับ ครูเปา Trading Challenge Season หนึ่งนะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับ ทุกท่านครับ ใครที่สนใจนะฮะ ระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง ยี่สิบ ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไป ถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับ โอกาสเป็นของนักลงทุนนะ เงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมาก ระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง สาม เดือนเลยครับรางวัลที่ หนึ่ง ห้าหมื่น บาทรางวัลที่ สอง สองหมื่น บาทรางวัลที่ สาม หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลที่ สี่ ถึงรางวัลที่ แปด คนละ ห้าพัน บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลย มาร่วมสนุกกันนะ ขอบคุณครับ ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับ ให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับ กับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ ไลน์ ไอ ดี อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ เจ เจ Go Signal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน เจ เจ Go Signal สาม ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆ ลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค เอส เอ็ม ซี Fibo บวกกับ Harmonic นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลย ถ้านักทุนสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ เจ เจ Go Signal สี่ ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ Copy Trade นะครับ คือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนี น้ำมัน ยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ